สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้าง The Up ถนนพระราม3ตัดกับนราธิวาสราชนครินทร์ครับ พระราม3ทางด่วนนะไม่ใช่เลียบแม่น้ำนะโอเค นี่ครับมาชมตึกชิโนโปรตุกีสสวยๆนะครับผม เริ่มที่ KFC ก่อนเลย นะครับแล้วก็หอนาฬิกานะครับ นี่ครับหอนาฬิกาครับ ใช่ โอ้ สวยครับสวย หอนาฬิกาก็สวย แล้วก็ร้านนี้ครับร้านมาใหม่ครับลิ้มเหล่าโง่ ใช่ครับ ห้องมุมนี้เลยครับ มุมนี้เลย ทั้งบนทั้งล่างเลยครับสวยหมด ใช่ใช่ลิ้มเหล่าโง่ นะครับโอเคนี่ก็เป็นหอนาฬิกาเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นคำว่า The Up ต่อ ใช่เดินชมตึกชิโนโปรตุกีส ใช่ เด็กร้องดังกันนะเมื่อกี้ ใช่นี่ตึกชิโนโปรตุกีส ใช่ครับใช่ ล็อกนี้เลยครับเอา นี่ครับโอ้โห สวยๆเลยครับอันนี้ ใช่สวยๆ นี่ครับตั้งแต่ตึกนี้ยันตึกสุดท้ายเลยครับ โอ้โหล็อกสุดท้ายเลย ใช่ ร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยครับรามเฮาส์ นะครับซาลาเปาวราภรณ์ นะครับ อร่อยพร้อมทุกโอกาส Along with you I am สไตล์เป็นชิโนโปรตุกีส มีหลาย ๆ ที่เลยไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตปีนังมะละกาสิงคโปร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมจะมีทรงนี้ ใช่ๆThe Up นะครับ โอเค โอ้โฮสวยมาก ๆ เห็นไหมเรียงกันเลย แล้วนี่ก็เป็นล็อกเนี่ย สวย ใช่3ล็อกนี้ก็สวย ใช่ สวยมากเลย นะครับ แล้วก็ อันนี้ครับเป็นอะไรนะ Subway ใช่ไหมก็มีแล้ว ร้านขายยา The Apothecary แล้วก็คาเฟอเมซอนแล้วก็ S&P นะครับ 1344 นะ โอเค อ๋อ ด้านข้างก็มีคอนโดเขียวๆสวยๆ ใช่ครับสวยมากอันนี้ โอเค โอ้โฮฟ้าสวยมาก นะครับ ถ้าสนใจก็มาชมสถาปัตยกรรมตึกชิโนโปรตุกีสสวยๆแบบนี้ได้ ต้องที่นี่เลยครับ The Up ถนนพระราม 3นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมขอไปซื้อของก่อน แล้วค่อยว่ากันใหม่สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่ๆๆThe Up พระราม 3